สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานกล่องของขวัญกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง กล่องของขวัญของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นกล่องของขวัญวันคริสต์มาสค่ะ จะเป็นธีมสีแดงแล้วก็สีเขียว เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็คือริบบิ้นสีเขียวเบอร์สาม จำนวนสามเส้น ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้ว แล้วก็เตรียมโบสีทองไว้ตกแต่งค่ะแล้วก็ยังมีริบบิ้นสีแดงลายจุดไว้ตกแต่งเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้น แล้วก็จะเอาปลายสองด้านทบกันนะคะ แล้วตรงกลางค่ะ ตรงนี้เราก็จะพับครึ่ง ให้ดูตรงนี้นะคะ ที่เป็นเส้นๆแบ่งครึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นค่ะ จะพับริบบิ้นข้างบนนะคะ ไปทางขวามือ นี่นะคะ ให้อยู่ตรงกลางด้วย จากนั้นจะพับลงมาข้างล่างค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พับขวามือตรงนี้นะคะ ย้อนไปข้างหลังค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะพับย้อนมาข้างหน้าค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะคะเราก็เอาปลายของริบบิ้นสอดเข้ากับช่องเลยค่ะ จากนั้นก็ดึง ก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำอีกสองเส้นให้เป็นแบบนี้ค่ะ พอเราทำครบทั้งสามเส้นแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำมาสานค่ะ จะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วเส้นที่สองมาวางทับเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ มาวางเรียงกันแบบนี้เลย แล้วเอาข้างบนค่ะ เส้นข้างบนสองเส้นขัดกัน ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาแม็กค่ะ มาแม็กตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เพื่อเวลาที่เราสานค่ะ เขาจะได้ไม่หลุดออกจากกัน ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะสานกันเลยค่ะ เราจะหันริบบิ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วใช้เส้นที่หนึ่งค่ะ ทางซ้ายมือ เอาตัวนี้เป็นเส้นที่หนึ่งนะคะ โค้งมา โค้งลักษณะแบบนี้นะคะ ไปข้างหลังเส้นที่หนึ่งข้างบนค่ะ แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง ขัดข้างหลังเส้นที่สามค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองของซ้ายมือ โค้งเหมือนเส้นแรกเลยค่ะเมื่อกี้ขัดข้างหลังนะคะ ทีนี้เราขัดข้างหน้าค่ะ แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่สอง ขัดข้างหน้าเส้นที่สามค่ะ จะเป็นการสานแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ เมื่อกี้ขัดข้างหน้านะคะ เราก็โค้งมาขัดข้างหลังเส้นที่หนึ่งค่ะ ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่สาม จากนั้นให้ค่อยๆดึงนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงกรวยแบบนี้ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการพับริบบิ้นในรูปแบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็หันมาในลักษณะเดิม เริ่มต้นจากเส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้ทางซ้ายมือโค้งริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ ขัดไปข้างหลังเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง ขัดข้างหลังเส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นที่สองตามมาโค้งแล้วก็มาขัดข้างหน้าเส้นที่หนึ่ง ขัดข้างหลังเส้นที่สอง แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สาม เส้นที่สามค่ะ โค้งมา แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่หนึ่ง ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง แล้วก็ขัดข้างหลังเส้นที่สามค่ะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะมีปลายแหลมนะคะ สองด้าน พอต่อจากนั้นค่ะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำรูปทรงสี่เหลี่ยมให้เราดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ พอดึงกระชับเรียบร้อยเราจะดันริบบิ้นตรงนี้เข้าไปค่ะ ดันเข้าไปนะคะ และส่วนข้างบนก็กดเข้าไปค่ะ ให้ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะเก็บริบบิ้นจากข้างบนก่อน โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือคือเส้นนี้นะคะ เราทาบมาจะเห็นช่องค่ะ เราก็เสียบไปตามช่องของเขาเลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ เส้นที่สองค่ะ ช่องของเขาจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องข้างล่างอีกอันหนึ่ง เขาก็จะสลับไปมาแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นที่สามนะคะ ก็จะทาบลงมาก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้ ด้านนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาทำด้านนี้อีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ใส่ไปตามแนวของเขา ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ริบบิ้นที่มีการแตกหักง่ายนะคะ ก็ให้ระวังนิดนึงแบบนี้ค่ะ เขาจะแตกง่าย แต่ว่าความสวยมันวาวของริบบิ้นยี่ห้อนี้เขาสวยมากค่ะ เวลาที่เราทำเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีความมันวาว เนี่ยค่ะ เขาจะแตกง่ายมากๆเลย ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เราต้องตัดริบบิ้นอย่างนี้ก่อน แล้วก็เสียบเข้าไป ถ้าเกิดว่าใครใจรอนี้อาจจะ มีความรู้สึกรำคาญได้มาก เพราะว่าริบบิ้นจะแตกตลอดเวลาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ทำเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อความกระชับนะคะ ก็ทำไปตามแนวเหมือนกับที่เราทำมาทั้งสองด้านนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ริบบิ้นก็เหลือน้อยแล้ว เราก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดเลยดีกว่าค่ะ ตัดให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาตกแต่งกล่องของขวัญค่ะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ โดยจะเริ่มต้นจาก ที่ตกแต่งก็คือใช้ริบบิ้นลายจุดนะคะ เราจะทาบริบบิ้นให้รอบก่อนที่จะตัดออกมาแล้วก็ใส่เทปกาวสองหน้าค่ะ จากนั้นก็จะนำมาแปะไว้กับกล่องนะคะ เราจะเริ่มต้นจาก หน้าที่ไม่สวยค่ะ ให้ดูก่อนนะคะว่าด้านไหนสวย เราจะแปะตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ หมุนรอบค่ะ พยายามให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ประกบเรียบร้อย เดี๋ยวตรงนี้ก็ตัดมาประมาณ สักสองนิ้วนะคะ แล้วก็มาตัด ออกเป็นสองชิ้นค่ะ หรือใครอยากจะให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะมาตัดในลักษณะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เอามาแปะในลักษณะแบบนี้ โดยใช้เทปกาวสองหน้าค่ะ มาแปะให้เหมือนกับเป็น รูปหางของโบอะค่ะ แปะเป็นรูปตัว วี นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นเดี๋ยวก็จะเอาโบตรงนี้นะคะมาแปะ เหมือนเราผูกโบค่ะ นะคะ อย่างนี้ก็ยังไม่สวย จะต้องมาตัดตรงนี้ให้เป็นโบค่ะ ก็จะเป็นโบขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปแปะกับกล่องของขวัญของเราค่ะ เอ่อ ตรงนี้ถ้าเกิดใครจะใช้กาวร้อนก็ได้นะคะ เขาจะได้ไม่หลุดออกจากกัน เพราะถ้าเกิดใช้เทปกาวสองหน้าอาจจะหลุดง่ายค่ะ ทีนี้ก็หันด้านที่ดูว่าสวยสุดนะคะ แล้วก็แปะเข้าไปเลย ตรงนี้ค่ะ ใช้กาวร้อนจะดีกว่า เพราะว่าเขาจะได้ไม่หลุดค่ะ แล้วก็กล่องของขวัญของเรานะคะ เป็นกล่องของขวัญคริสต์มาสก็เสร็จเรียบร้อย ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะต้องเป็นกล่องคริสต์มาสค่ะ